จนเราไม่ได้เกิดมาคนเราไม่ได้เกิดมาเพื่อให้คนที่หลอกลวงจะมีแบบนัอยถึงจะมีคนรักและคนเกลียด A see we get. I guess somehow we see see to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  eat to talk to talk อย่าแต่งเวรไม่กันต่อกันเลยเป็นคนดีก็ถูกทำรายพอเป็นคนร้ายก็หาว,ว่าเลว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  เพราะว่าเขาเป็นคนดีเกินไปเขาเลยคิดไม่ถึงว่าจะเจอคนเลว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 มีใช่ว่าเขาโง่หรอกนะ เคิดไม่ถึงวันจะเจอคนเลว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 ,ว,เ,เ,ลวเพราะว่าเขาดีกันไปเขาเลยคิดอะไรเลวๆไม่เป クイズ。<noise> cool